เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN นะฮะแล้วก็อยู่กันในรายการ NOOKARN เล่าเรื่อง กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะมานั่งเล่าเรื่องผีให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะฮะขณะที่ผมอัดเสียงอยู่นี่คือ เที่ยงคืนครึ่งนะ แต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะได้ดูตอน หนึ่งทุ่มนะฮะเพราะว่าผมอัปโหลดทุกๆหนึ่งทุ่ม ของทุกวันที่ผม ตัดคลิปเสร็จนะฮะ ก็คือทำคลิปเสร็จวันไหนผมก็จะอัปโหลดหนึ่งทุ่มทุกครั้งนะฮะตอนนี้ก็ เที่ยงคืนสามสิบเอ็ดนาทีละตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะฮะเรื่องนี้เป็นชื่อเรื่องเกี่ยวกับ ยามนะฮะ นะเป็นชื่อเรื่องเกี่ยวกับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาม นะฮะ ที่ไปเฝ้าตึกแห่งหนึ่งแล้วก็ เจอผีนะฮะ ซึ่งผมกำลังคิดอยู่ว่าจะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดีนะฮะ จะตั้งชื่อว่า ยามเฉยๆหรือจะตั้งชื่อว่า ยามเจอผีดีไหมหรือไง น่าตั้งชื่อว่ายามยามเจอผีแล้วกันนะฮะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันว่า มันเป็นยังไงนะฮะ ก็มี อ่ามีลุงยามคนหนึ่งนะฮะคือสมัยก่อนเนี่ย เขาก็ทำงาน แบบเดียวกับพ่อผมเลยพ่อผมก็เคยเป็นยามมาก่อนนะฮะ ก็แต่ว่าเขาทำคนละไอ้นี่กันแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะพอรู้จักกันมั้งนะฮะ แต่ว่าเขาทำคนละที่นะฮะ เมื่อตอนสมัยที่พ่อผมอายุประมาณ ห้าสิบกว่าๆตอนนั้นเขายังเป็นยามอยู่แต่ว่า เขาก็ทำแบบ ตอนแรกๆเขาก็ทำแบบว่า ไปเฝ้าสถานีวิทยุอะไรเงี้ยหรือไม่ก็สถานีโทรทัศน์ ที่หนึ่งแล้วก็ มันจะเป็นพื้นที่เล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะฮะแต่ว่าหลังๆมาก็ ไปทำ เฝ้าเกี่ยวกับ ร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะแห่งหนึ่งแล้วกันนะฮะ แต่ทีนี้ก็ มี คนรู้จักที่เป็นยามเหมือนกันนะคือเขาก็มีคนมาหาเยอะไง เออเขาก็ขี่รถมาทักมาเจอกันเขาก็มาหากันอะไรแบบนี้นะฮะก็มียามอีกคนหนึ่งที่อยู่ตรงปั๊มน้ำมันเหมือนกันนะฮะ โอเค แต่ทีเนี้ย มันมียามคนหนึ่งไว้ที่เขา ก็น่าจะรู้จักกับ เป็นเพื่อนๆรุ่นเดียวกันกับพ่อผมในสมัยก่อน เขาได้งานจากไอ้หัวหน้ายามนะ ก็หัวหน้ายามเขาไปรับมาอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วมันมี ตึกตึกหนึ่งเว้ยที่เขาอะ เอ่อ แล้วคือเขามาเล่าให้ฟังไงว่าเขาเคยไปทำตรงเนี้ยนะฮะแต่ทุกวันนี้เขาไม่ได้เป็นยามละ น่าจะเป็นคนขับรถอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะฮะ น่าจะเลิกเป็นยามไปแล้วเพราะว่าเขาเจอเหตุการณ์เนี่ยคือเขา ไม่กล้าเป็นยามอีกเลย นะฮะ มาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่าหัวหน้ายามเนี่ยเขาไปรับงานมาจากเจ้าของตึกตึกหนึ่งคือเขาหาคนเฝ้าดูแลตึกหรือดูแลอาคารหลังเนี้ย นะฮะ แล้ว เออเขาก็เลยมาวานให้ไอ้ลุงยามคนเนี้ย ไปเฝ้าให้หน่อย นะฮะ เออไปเฝ้าสักคืนนึงแล้วเดี๋ยววันคืนถัดไปเดี๋ยวจะเปลี่ยนคนมาเฝ้าให้อะไรเงี้ย แล้วในขณะที่เออเขาเขาก็ตกลงนะฮะเขาก็ตกลงว่าเออเดี๋ยวจะไปไปเฝ้าให้คืนนึงใช่ไหม ก็ไปเฝ้าให้คืนนึงนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนกะกับคนอื่นทีหลังละกันอะไรเงี้ยนะฮะ เขาก็เลยตกลงตรงปลงใจว่าเออเดี๋ยวจะไปเฝ้าให้หนึ่งคืน นะฮะก็คงไม่มีอะไรมากนะฮะ เขาก็ไม่สงสัยว่าเอ้ยทำไมต้องมาต้องมาเฝ้าตึกนี้แบบกระทันหันวะเราก็มีที่ประจำที่เราต้องไปเฝ้าอยู่แล้วนะฮะ เออ มีที่ประจำที่เราต้องไปเฝ้านะฮะก็คือแถวแถว ตรงนั้นตรงเนี้ยเออ แต่ว่า งานบริษัทยามเนี่ยแต่ละที่มันไม่เหมือนกันเว้ยบางที่คือ หัวหน้าเขารับมา เขาก็ต้องโยนให้ ยามที่เป็นลูกน้องอะ เปลี่ยนกะไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นยามแบบพ่อผมคือจะอยู่ประจำที่ก็คือ ประมาณว่าเออ อ่าเจ้าของสถานที่เขาจ้างโดยตรงก็คือให้พ่อผมไปเฝ้า อยู่ที่ตึกนี้ตึกเดียวไม่มีการเปลี่ยนกะ เฝ้าแค่เวลาเดียวเท่านั้นก็คือเวลาช่วง ห้าโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้าหรือตีห้านั่นแหละ แต่ว่าลุงยามคนเนี้ย เขา ต้องทำงานแบบเปลี่ยนกะตลอดเวลานะฮะ จนกระทั่งได้มาถึงจุดจุดหนึ่งที่ต้องเลิกเป็นยาม แบบไม่มีวันกลับไปเป็นอีกเลย นะฮะ นะขออภัยนะฮะยุงกัด นะฮะ ยุงมันบินผ่านหน้านะฮะ คือเขาก็ได้ไปเฝ้าอาคารนี้ใช่ไหม ก็พอเขาก็ไปเริ่มไปเฝ้าตั้งแต่ช่วงประมาณ ห้าโมงหกโมงเย็น นะฮะ คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าอาคารเนี้ยตึกเนี้ยมันเคยเป็นอะไรมาก่อน นะฮะแต่ว่ามันเป็น พื้นที่ที่แบบว่า มันก็ไม่ได้ดูใหม่อะไรมากมันดูเก่าๆเหมือนเป็นตึกร้างอาคารร้างสักอย่างหนึ่งนะฮะ อาจจะเคยเป็นพื้นที่ทำงานบริษัทก็ได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเขาอาจจะแบบเลิกทำก็เลยกลายเป็นอาคารที่ไม่มีใครมาอยู่ไม่มีใครมาเช่า อะไรแบบนี้นะฮะ แต่ในขณะที่เออเขากำลังเฝ้าเฝ้าเดินไปเดินมา อ่ะเขาก็ ก็เดินเช็คเข้าไปส่องไฟฉายดูไป เดินเข้าไปแบบ คือภายในอาคารเนี่ยเขาเขาไม่ได้ไม่ได้เปิด ประตูให้ให้เข้าไปข้างในนะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นประตูเขาเรียกว่าอะไร ลูดลงอ่ะเออเขาเรียกประตูลูดลงอ่ะแบบว่าลูดลงแล้วเขาก็ล็อกกุญแจไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า เขาต้องมาเฝ้าแบบว่าประมาณว่าเดินรอบๆอาคารเดินรอบๆตึก นะฮะ ในขณะที่ว่า เวลาประมาณสักเที่ยงคืนนะฮะ ในจังหวะที่เขาเดินวนครบหนึ่งรอบ นะฮะจากเดินจากหน้าป้อมนะฮะหน้าป้อมยามนะ เดิน อ้อมไปด้านหลัง นะฮะ เดินอ้อมไปด้านหลัง แล้วก็วนกลับมาด้านหน้า นะฮะ แล้วทีนี้คือเขาสังเกตเห็น มีคน ยืนอยู่ตรงด้านหน้า ด้านหน้าอาคารแต่ว่าจะอยู่แถวๆริมถนน อยู่แถวๆใกล้ๆต้นไม้ นะฮะหน้าอาคารเลยนะฮะอยู่แถวริมริมถนนเลยนะฮะ แล้วทีเนี้ย ลักษณะท่าทางของคนคนนี้คือเขาเป็นผู้หญิงนะฮะ แต่งชุดแบบประมาณว่าเออเหมือนใส่กางเกงยีนเสื้อยืด นะฮะ สีดำนะฮะแล้วก็ ยืนหันหลังทำท่าเหมือนกำลัง ยกหรืออุ้มอะไรอยู่ นะฮะ ยืนหันหลังให้อยู่ตรงต้นไม้หน้าอาคารที่ ยามเขาเฝ้าอยู่นะฮะ พอเขาเดินพ้นอ่าป้อมยามอ่ะ ป้อมยามมันจะอยู่ใกล้ๆข้างๆอาคารที่แบบว่า อยู่ทางฝั่ง ฝั่งฝั่งไหนวะฝั่งซ้ายนะฮะ เดินอ้อมวนขวามาปุ๊บ เดินรอบตึกมา เดินผ่านป้อมยามมาปุ๊บจะเดินวนแบบประมาณว่าเออเดินวนสักรอบสองรอบแล้วค่อยกลับมา นั่งพักที่ป้อมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขาเดินพ้นป้อมมาแล้วเนี่ย เขาสังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนเหมือนกำลังทำท่า อุ้มหรือยก อะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแต่ว่าไม่เห็นหน้าคือเขาหันหลัง เป็นผู้หญิงแบบผมยาวๆนะฮะ ยืน หันหลังตัวตรงๆเงียบๆนิ่งๆเขาก็ดูนาฬิกาเนาะว่าเออทำไม มันเที่ยงคืนแล้วอะทำไม ผู้หญิงคนนี้เขามายืนทำอะไรอยู่คนเดียวนะฮะ ลุงยามคนนี้เขาก็ตะโกนเรียกตะโกนถามว่าเออไอ้หนู อ่าแม่หนูอะไรเงี้ย มาทำอะไรตรงนี้คนเดียวดึกๆดื่นๆทำไมไม่กลับบ้านกลับช่องอะไรเงี้ย คือก็ก็เงียบก็ไม่ได้ตอบอะไรนะฮะแต่ว่า คือทางผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ได้ตอบอะไร นะฮะแบบยืนนิ่งๆเงียบๆแล้วจนกระทั่งแบบ ยามเขาก็เดินเข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆเข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆประมาณว่าเออเหมือนจะเอามือไปแตะ ในระหว่างที่กำลังเอื้อมไปแตะเนี่ย อยู่ๆผู้หญิงคนนี้หันหน้ามา หันมาทั้งตัวเลยแล้วก็ ในมือที่เขาอุ้มอยู่คือเขาอุ้มลูก อุ้มเด็กทารก ห่อผ้าอยู่นะฮะ แล้วหันมาแล้วก็ยิ้มแบบ แสยะยิ้มแปลกๆอ่ะเออ แล้วก็ คือผมพูดไปขนลุกไปนะฮะ แสยะยิ้มแปลกๆแล้วก็แบบ คือมันยิ้มมันไม่เหมือนคนยิ้มอ่ะเออมันยิ้มแบบน่ากลัวเออ แล้วคือ ยังไงเดีย พอลม คือมันไม่รู้มันจังหวะเหมือนดูหนังผีอ่ะเออ พอหันหน้ามาปุ๊บ เห็นหน้าตาแบบ สีซีดๆแล้วก็แบบยิ้มแปลกๆแล้วก็แบบ ลมพัดผมกระพือเท่านั้นเนี่ยรู้เลย ไม่ใช่คนนะฮะ แล้วคือแบบ ยามแกคือช็อกเลยอะตอนนั้นอะแต่ดีนะแกไม่เป็นอะไรมากคือช็อกแล้วก็ รีบวิ่งไปที่ป้อมยามเลยนะฮะหรือไม่ก็แบบ คือ ไม่ไหวเลยอะนะฮะ วันนั้นคือแกทำอะไรไม่ได้เลยถึงขั้นแบบ ช็อกสลบเลยอะนะฮะ นะ คือตอนแรกก็กะจะวิ่งไปป้อมยามอะคือตอนนั้นคือมันสับสนอะในระหว่างที่แกเล่าให้ฟังคือแกแกจำไม่ค่อยได้เลยว่า ในตอนนั้นแกทำอะไรอยู่ ว่า คือตอนนั้นอะในใจแกคิดว่าจะวิ่งไปจะวิ่งไปป้อมยามแต่ว่า มันไม่ทันแล้วอะคือมัน หงายท้องไปแล้วอะเออ หงายท้องแล้วก็ ล้มไปเลยอะนะฮะ รู้สึกตัวทีก็มีคนมาเรียกแกนะฮะ ตรงหน้าป้อมยาม นะฮะ นะตอนเช้าเลยนะฮะสักประมาณ ตีห้าหกโมงเช้าก็มีหัวหน้าเขามาหาหัวหน้ายาม เขาเห็นว่าเออทำไมมานอนอะไรตรงพื้นวะมานอนอะไรตรงหน้าตึกวะอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าตึกนี้ก็แปลกเนาะไม่ค่อยมีรถไม่ค่อยมีถนนผ่านไปผ่านมานะฮะ เออแปลกเหมือนกันนะฮะ ไม่มีรถวิ่งผ่านมาหาแกเลยหรือไงวะอะไรเงี้ยงงมาก นะฮะ หลังจากนั้นคือแกเลิกเป็นยามเลย นะฮะ แล้ว ทุกวันนี้ก็ไม่รู้แกทำงานอะไรอยู่ นะฮะ น่าจะเป็นคนขับรถมั้งถ้าจำไม่ผิด นะฮะ เลิกเป็นยามไปเลย นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าแกจะจะจะไปเจอ ที่ใหม่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วคือ ผม ลองคิดดูว่า ทำไมว่า คือแบบ บอกอธิบายไม่ถูกว่ะผม อธิบายไม่ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่เจอเองเนาะ นะฮะเขาก็แค่เล่าให้ฟังตามสภาพที่เขาเจอ คือผมจะจะอธิบายยังไงดีอะแบบ คือ ผีผู้หญิงคนเนี้ย นะฮะเขาบอกว่าไออาคารที่เขาไปเฝ้าเนี่ยมันเป็นอาคารที่เป็น เหมือนกับว่า เป็นคลินิกคลินิกทำแท้งเก่ามั้งเออเป็นคลินิกทำแท้งเก่าแล้วก็ ไป ผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะแบบว่ามาทำแท้งแล้วก็ เสียชีวิตเลยมั้งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ผมก็ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่า ทำแท้งแล้วจะต้องเสียชีวิตที่ที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็แบบว่า ต้องแบบกลายมาเป็นผีอุ้มเด็กอยู่ตรงหน้าตึกแบบนี้นะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะ ก็เรื่องก็มีประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมเล่าตามที่ผมเข้าใจนะผมเล่าตามที่ผมฟังมานะฮะซึ่งถ้ามันงงถ้ามัน ฟังไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็มีเท่านี้นะฮะเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ